ผู้เล่น 11 คนแรกของทั้งสองทีมนะครับทางฝั่งเจ้าบ้านอุทัยธานีเกมนี้ ลงสนามด้วยระบบ 3-4-1-2 นะครับผู้รักษาประตูเป็นพิสารดอกไม้แก้วนะครับฟิลครับ ฟาริดมัตโซอิรฟานดอเราะแล้วก็เมสซิลาวสุขพรวงเชียงคำ วิงแบ็คขวาครับภัทรพลจันสุวรรณ
อยู่ในชุดสีม่วงนะครับ MOF ศุลกากรชุดเหลือง เอาละครับสัญญาณมา เกมเริ่มอุทัยธานีเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเต้นก่อนครับแล้วก็จะบุกจากฝั่งซ้าย ดูครับเพชรเร็วเลยครับ แล้วโอ้โหไปพลาดครับ องลีโจเอลมาเจอกับโอ้โหยิงด้วยขวาลูกนี้ครับ ได้ทักทายแล้วครับจังหวะยิงของฟาริดมาโซะกัปตันทีมของอุทัยครับ
ทีมหัวตารางอีกหลายทีมมาลุ้นลูกจังหวะ ฟรีคิกก่อนโอ้โหไกลเหลือเกิน
แล้วโอ้โหนี่ลองยิงเลยครับแต่ว่าก็ยังไม่ผ่านครับปิยวัฒน์ ข้ามลายมาถึงอันโตนิโอแตะเข้ามาแล้วมองหาเพื่อน ให้มาตรงกลางชนินทร ออกไปทางขวาอดิศักดิ์กานูเปิดลูกนี้ลึกมาถึงเสาสองแม่ นิดเดียวครับ ยังมงสกัดไว้ได้ครับวันชาติพัทรพลครับ เล่นหมายเลข10ของอุทัย จะรับหน้าที่สังหารลูกนี้พัทรพลปั่นลูกนี้แล้วโอ้โหก็ยังเข้าซองปิยวัฒน์ครับแล้วหมดครึ่งแรกไปเลยครับ
โอ้โหจังหวะปั่นฟรีคิกลูกนี้ครับปั่นไปทางซ้ายเข้ามุมแล้วนะครับแต่ว่าทางปิยวัฒน์นั้นพุ่งไปรับที่โคนเสาเลยแหม ถือว่าเซฟได้สวยครับ super save จังหวะนี้ของทาง ปิยวัฒน์นะครับก็เป็นนั้นว่าในครึ่งแรกนะครับ ทางสสอุทัยธานีแล้วก็ทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีก็มาติดตามชมเกมด้วย
เอาละครับเกมการแข่งขันเนี่ย เริ่มขึ้นแล้วครับใน 45 นาทีของครึ่งหลังครับ
ระยะก็ไกลอยู่ครับน่าจะเรียกว่าเปิดเข้าไปมากกว่าครับดูระยะแล้ว ดูว่าเขาเล่นยังไงฮะ โอ้ยิงเลยนะครับสลับกำแพงครับโอ้โห
เจอ อลงกรณ์ครับที่ขยันไปตักไว้ได้แล้วตักมาลูกนี้ข้ามหัวมาแล้วโหม่งลูกนี้โอ้โหหลุดไปนิดเดียวครับ โอ้โหพิมพ์วิทย์ แม
โอ้โห่ ลงมาใหม่นะครับพิมพ์วิทย์มาไล่อัดครับเพราะกำลังฟิตอยู่ครับครึ่งหลังเพิ่งลงมา
เอาแล้วโหม่งลูกนี้ไม่ขาดแล้วยิงโอ้โห วอลเลสครับ วอลเล่เต็มข้อปิยวัฒน์ super save ครับจังหวะนี้
โอ้โหยิงปืนยาวครับลูกนี้ ตูมครับโอ้โหเล่นเอาปิยวัฒน์ไหลเคล็ดเลยครับแต่ว่าถือว่าเป็น super save อีกครั้งของปิยวัฒน์นะครับ โอ้ลูกนี้มันแบบ สวยงามจริงครับเสียดายครับมันตรงทางปิยวัฒน์พอดีครับยืนตรงนั้นก็เลยปัดเสยคานออกไปถ้าออกซ้ายหรือออกขวาอีกหน่อยนี่ดูแล้วหน้าทางจะไม่ทันครับมันลูกพุ่งแรงเหลือเกิน
โอ้โหเข้าข้อเหลือเกินครับจังหวะนครปฐมเนี่ยอยากได้นะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ดิวล่มไปครับ เจ้าตัวก็ยังอยู่ศุลกากรต่อครับแล้วดูจังหวะนี้กันต่อเลยครับดานิโล โยกแล้วยิงด้วยขวาลูกนี้ชนเสาแล้วโมงซ้ำแต่ว่า ก็ชัดเจนนะครับปรมัตถ์ก็ยอมเลยครับจังหวะนี้ไปล้ำหน้าก่อนครับ
โอ้โหใจหายวาบครับกองเชียร์เจ้าบ้านนะครับเนี่ยครับสมาธิต้องดีครับนัดสุดท้าย
แข่งขันในครึ่งเวลาหลัง4 นาที แล้วดูจังหวะเปิดเข้ามา โอ้โหดูครับ สุรเดช
โอ้โหลูกนี้เกือบไปนะครับสุเรศธงชัยครับได้ลูก ก็จังหวะนี้ถ้าได้ไม่ได้ก็น่าจะเป่าหมดแล้วครับ
แล้วขึ้นมาลูกนี้มงแต่ว่าก็ ขึ้นมากันน้อยด้วยครับศุลกากรก็น่าจะพอใจครับกับการ ได้1แต้มในวันนี้ นี่ยังไม่หมดนะครับเป็นจังหวะฟาวล์ครับ
โอ้โหเป่าลั่นหลายทีครับแต่ว่าไม่ยังไงครับอ๋อหมดนะครับ เรียบร้อยครับ ก็เป็นนั้นว่า อุทัยธานีเจ้าบ้านครับก็ทำอะไรกับทางศุลกากรทีมเยือนไม่ได้ครับเสมอไป0-0ก็วันนี้ ผมวันกล้าขวัญแก้วนะครับ
ผมวรพล นิศิลาครับ
ก็ลาคุณผู้ชมไปก่อน